สวัสดีครับได้เวลาการตรวจสอบสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์กับผม ittipat ปิละโรจน์ทาง YouTube ittipat LiveTV นะครับห่างหายกันไปนานสำหรับการรายงานข่าวสารสภาพอากาศครับเกือบจะทั้งฤดูร้อนเลยทีเดียวครับนับจากนี้ครับจะกลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันตามปกตินะครับหลังจากที่เวลานี้กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์นะครับว่าฤดูฝนของประเทศไทยกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้โดยเฉพาะในปีนี้นะครับฝนจะมากกว่าปีที่ผ่านมา ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ไปดูรายละเอียดของกรมอุตุนิยมวิทยาที่ประกาศไว้นะครับว่าบริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีฝนตกต่อเนื่องและครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศนะครับประกอบกับทิศทางลมระดับผิวพื้นถึงความสูง สามจุดห้า กิโลเมตรนะครับได้เปลี่ยนทิศเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งพัดนำความชื้นจากทะเลอันดามันเข้ามาปกคลุมประเทศไทยอย่างต่อเนื่องและลมชั้นบนตั้งแต่ระดับความสูง ห้า กิโลเมตรขึ้นไปนะครับเวลานี้เปลี่ยนเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมประเทศไทยครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการเข้าสู่ของฤดูฝนในประเทศไทยปีนี้นะครับและก็คาดการณ์ว่าปริมาณฝนในปีนี้มากกว่าปีที่ผ่านมาครับและก็มากกว่าค่าเฉลี่ยนะครับร้อยละห้าถึงร้อยละสิบเลยทีเดียวครับ โดยในช่วงครึ่งแรกของฤดูฝนนะครับก็คือประมาณกลางเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคมนะครับฝนรวมส่วนใหญ่ครับก็จะมากกว่าค่าปกติร้อยละสิบนะครับส่วนในช่วงของครึ่งหลังฤดูฝนครับสิงหาคมถึงเดือนตุลาคมนะครับปริมาณฝนส่วนใหญ่นะครับก็จะใกล้เคียงกับค่าปกติครับในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับและกันยายนซึ่งเป็นเดือนที่จะมีฝนตกชุกหนาแน่นที่สุดนะครับแล้วก็มีโอกาสสูงที่จะเกิดพายุหมุนเขตร้อนเคลื่อนผ่านประเทศไทยตอนบนนะครับซึ่งจะส่งผลให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่และอาจจะก่อให้เกิดสภาวะน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากรวมถึงน้ำล้นตลิ่งได้ในบางแห่งนะครับ และสิ่งที่มาพร้อมกับฤดูฝนนั่นก็คือพายุหมุนเขตร้อนนะครับซึ่งในปีที่ผ่านมากรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าจะมีพายุ หนึ่งถึงสอง ลูกแต่ปรากฏว่าพายุที่เข้ามาประเทศไทยทั้งทางตรงและเฉียวเฉียวนะครับรวมแล้ว สี่ถึงห้า ลูกด้วยกันครับแต่ว่าในปีนี้นั้นกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าจะมีพายุหมุนเขตร้อนเข้ามา สองถึงสาม ลูกครับโดยพายุหมุนเขตร้อนที่จะเข้ามานั้นนะครับก็มีโอกาสสูงที่จะเคลื่อนผ่านบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานนะครับแล้วก็พื้นที่ภาคเหนือครับในช่วงเดือนสิงหาคมหรือกันยายนนะครับฤดูฝนของประเทศไทยตอนบนก็จะสิ้นสุดลงครับและประมาณกลางเดือนตุลาคมครับก็จะเป็นช่วงของภาคเหนือครับสำหรับภาคใต้นั้นนะครับโดยเฉพาะฝั่งตะวันออกครับจะมีฝนตกไปจนถึงกลางเดือนมกราคมครับจึงขอให้ประชาชนนั้นเฝ้าระวังครับ มากันที่สภาพอากาศในปัจจุบันกันบ้างในช่วง สิบสามถึงสิบสี่ พฤษภาคมนี้ประเทศไทยตอนบนยังคงมีฝนฟ้าคะนองอยู่นะครับสืบเนื่องจาก สอง ปัจจัยครับนั่นก็คือแนวลมสอบลมตะวันตกเฉียงใต้และลมทางด้านตะวันออกเฉียงใต้นะครับที่พัดสวนทางกันครับเรียกว่าลมพัดสอบก็จะทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองครับในพื้นที่ประเทศไทยตอนบนครับส่วนในช่วงวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนี้นะครับก็จะมีฝนตกในหลายพื้นที่สืบเนื่องจากลมประจำฤดูฝนนั่นก็คือลมตะวันตกเฉียงใต้เริ่มที่จะทำหน้าที่พัดนำความชื้นมาปกคลุมบริเวณของพื้นที่ประเทศไทยนะครับก็จะทำให้เกิดฝนตกหนักได้ในหลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมภาคเหนือตอนบนครับและก็พื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกนะครับลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นต่อเนื่องและก็มีฝนตกหนักบางแห่งนะครับแต่หากเราดูพื้นที่เสี่ยงณเวลานี้นะครับในช่วงของ สิบสาม สิบสี่ พฤษภาคมนี้ครับกรมอุตุนิยมวิทยาครับให้เกณฑ์ไว้นะครับในพื้นที่ของภาคเหนือจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันครับแล้วก็มีฝนฟ้าคะนองนะครับพื้นที่ที่มีความเสี่ยงเกิดฝนนะครับแม่ฮ่องสอนเชียงรายเชียงใหม่ครับพะเยาน่านแพร่ลำพูนลำปางจังหวัดตากและเพชรบูรณ์นะครับส่วนพื้นที่ทางภาคอีสานอากาศร้อนตอนกลางวันครับฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีมีฝนนะครับส่วนพื้นที่ภาคกลางอากาศร้อนตอนกลางวันครับมีฝนฟ้าคะนองอุทัยธานีนครสวรรค์กาญจนบุรีราชบุรีครับภาคใต้ฝั่งตะวันออกอากาศร้อนตอนกลางวันฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงครับนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตากนะครับพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับฝนฟ้าคะนองที่จังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักบางแห่งกระบี่ตรังและสตูลครับและปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครนะครับอากาศร้อนในตอนกลางวันและก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองได้นะครับนี่เป็นการคาดการณ์สภาพอากาศในช่วงของฤดูฝนที่จะเริ่มต้นขึ้นในช่วงของ สิบห้า พฤษภาคมนี้ครับและทั้งหมดคือดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์ครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมผมอิทธิพัฒน์ปิละโรจน์ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ